ว่าไงจ๊ะ
พอเป็นไงตอนนี้สบายใจขึ้นไหมคะ
ก็สบายใจทุกทีอะนะครับ
เรื่องเรื่องในพรรคเคลียร์
เรื่องเมียไม่มีอะไรนะครับผมก็บอกแล้วทุกครั้งอ่ะมีแต่สื่อไปเขียนกันเองอะนะ ผมเรียบเรียบร้อยนะผมว่าเพราะว่าความจริงแล้วของพรรค พรรคพลังประชารัฐก็ประชุมแปดสิบกว่าทุกคนทุกครั้งไปนะแต่นี้ว่าผมก็ขอร้องพรรคอื่นๆด้วยนะครับให้มาด้วยกัน ไม่ไปไหนไม่ไปไหนไม่ไปมีแต่คุณจะไล่ผมทุกวันเนี่ย
แล้วแล้วแล้วพรรคนี้ก็จะเป็นพรรคที่ถาวรไม่ไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจ
ไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจอ่ะ
คนเริ่มมองแล้วว่าพรรคจะแตกแล้ว
โอ้โห มันจะแตกไงล่ะจ๊ะ จะแตกไงจ๊ะ ก็ผมยังอยู่นะผมยังอยู่แล้วสันติก็ยังอยู่นี่ใครยังอยู่อยู่แล้วหลายคนเนี่ย เออก็อยู่กันทุกคนเนี่ย ก็เดี๋ยวพลเอกประยุทธ์เขาไม่ต้องมาไม่ต้องมาหรอก เออเขาคนเดชนายกอยู่แล้ว ไม่ ไม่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 ต้องไม่ต้องคุยอย่างนี้รู้กันอยู่
อ๋อ มองตาก็รู้ว่า
รู้รู้รู้ ยังไงก็อยู่กับผม อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอด ไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องเคลียร์โล มันอยู่ด้วยกันตลอดนะอยู่กันนะอยู่ด้วยกันมาห้าสิบปีแล้ว โอ้ยก็มันอนุพงศ์มันน้องผมนะ มหาไทยมันน้องผมผมจะไปอยู่ไปแย่งน้องไงล่ะ ก็ก็อันนี้ก็ต้องก็ดูกันเองสิเพราะว่าข่าวนี้มาจากผู้สื่อข่าว ผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะคุณถาม เดี๋ยวบอกก็บอกว่าผมไม่รู้อีกไม่รู้อีก เขาก็อยู่ของเขาเนี่ยนะเขาอยู่ของเขาเราก็อยู่ของเรา ว่าไป ไม่ได้คุยไม่ได้คุยไม่ได้คุยเลย ไม่ได้คุยไม่ได้คุยแต่ว่าคุยกันว่าออกไปแล้วต้องสนับสนุนรัฐบาล ชัดเจน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงผมพูดยังไงก็ต้องอย่างนั้น
โอ้ย ก็เรื่องของพรรคการเมืองเห็นตั้งเป็นร้อยพรรคแล้วมั้ง